สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ พี่ๆ FC หลายท่านนะครับให้ความสนใจนะแล้วก็ ขอตัวเนี้ยเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับนั่นก็คือตัว CBG ครับหรือ คาราบาวกรุ๊ป เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันเลยนะครับใน Time Frame มันนะ สำหรับ CBG เนี่ย เขาเข้าตลาดมานะครับช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2014 พอเข้าตลาดมาเนี่ยราคาเป็นขาขึ้นเลยนะ แล้วก็มีการย่อบ้างนะครับระหว่างทางนะครับแต่ว่าภาพใหญ่โดยรวมเนี่ย ผมยังคงมองว่าเป็นขาขึ้น ราคาเนี่ยเขาเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ156 บาท นะครับช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2021 แล้วก็ส่วนปัจจุบันนะครับมีการย่อตัวลงมานะ เราคงมาโฟกัสในส่วนของที่เป็นปัจจุบันตรงนี้นะครับกรอบนี้นะเดี๋ยวผมจะดูในส่วนของ เปอร์เซ็นต์การย่อตัวเขานิดนึงครับว่าเขาย่อตัวลงมาเยอะไหมนะครับโดยประมาณ จากไฮสูงที่สุดเนี่ยลงมาจนถึงโลของปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะย่อตัวลงมาเยอะนะ ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ65 บาท 25 สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา65 บาท 25 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยาย time frame ดีกว่านะครับไปใน time frame week นะเพื่อที่จะมองเห็นจุดที่มีนัยสำคัญชัดนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มาตีในส่วนของเส้น Fibo นะครับเพื่อหาแนวรับแนวต้าน ผมจะใช้ high ของแท่งนี้นะครับที่ประมาณ156 บาทแล้วก็ใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ128 บาท 50 สตางค์นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่เขาย่อตัวเนี่ย ราคานะครับ เขาไปตามเส้นนัยยะไหม ราคาช่วงที่เขาย่อตัวลงมานะครับ พอมาชนเส้นนัยยะแถวแถว128 บาท 50 สตางค์เนี่ยเขามีการยึกยักก่อนนะครับมาย่ำก่อนจากนั้นเนี่ยเมื่อเส้นนัยยะตรง128 บาท 50 ตังค์เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ เขาก็หลุดมาเทสแถวๆเส้นลบ 38.2 ที่ราคา117 บาท 50 สตางค์ตรงนี้นะพอชนแล้วก็มาย่ำก่อนนะครับเพราะมันเป็นเส้นนัยยะสำคัญนิดนึงเหมือนจะดึงกลับนะแต่ พยายามเกาะอยู่กับเส้นนะครับและแน่นอนครับเมื่อ เส้นนัยยะตรงลบ 38.2 ตรงนี้ที่ราคา117 บาท 50 เอาไม่อยู่นะครับก็ มีโอกาส 90% นะครับในกรอบนี้นะทั้งลงและขึ้นนะครับอันนี้เขาลงมาเทสเลยแถวๆลบเส้นนัยยะลบ 61.8 ที่ราคา111 บาท เมื่อเส้นนัยยะตรง 61.8 นะครับเอาไม่อยู่นะ ที่ราคา111 บาทเนี่ยก็ลงมาเทสแถวๆเส้นลบ100นะครับที่ราคา100 บาท 50 สตางค์ตรงนี้ และก็เล่นอยู่ในกรอบเนี้ยพักหนึ่งนะครับ ทีนี้ ราคาครับเขาก็ เมื่อเส้นระยะตรงลบ100เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับก็ลงมา test แถวๆเส้น 138.2 นะครับที่ราคา90 บาทตรงนี้แล้วเขาหลุดลงมาเลยนะครับเรามาชนแถวๆเส้นลบ 160.8 ที่ราคา83 บาท 25 สตางค์ตรงนี้ สังเกตว่าโอกาสลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้มี 90% นะผมว่าสาย Fibo ก็คงจะมารอแถวๆนี้นะครับแถวๆเส้น นัยยะตรงลบ 161.8 นะครับที่ราคา83 บาท 25 ตรงนี้น่าจะได้ไป1ช็อตนะครับจากนั้นเนี่ยราคาพอผ่านไปเสร็จเนี่ยนะครับทีนี้เขาผ่านไปพยายามกลับขึ้นไป test แถวๆเส้นลบ100ที่ราคา100 บาท 50 สตางค์นะแล้วก็ย่ำอยู่ตรงเนี้ย ย่ำอยู่ก่อนนะครับ พอเขาไม่ผ่านนะครับเขากลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะทีนี้ลงมาลึกกว่าเดิมอีกนะครับมาชนเส้นลบ200นะครับแล้วก็ เหมือนจะเด้งกลับนะครับ เมื่อเส้นลบ200ตรงเนี้ยมันเอาไม่อยู่นะครับที่ราคา72 บาท 75 สตางค์เนี่ย เขาหลุดลงมานะแล้วก็พยายามกลับขึ้นไป test อีกครั้ง ทีเนี้ย test ผ่านนะครับก็ ขึ้นไปชนแถวๆเส้น ลบ 161.8 ที่ราคา83 บาท 25 แน่นอนครับว่าโอกาสในกรอบเนี้ยมันมีโอกาสทั้งขึ้นและลง 90% นะครับก็เนี่ยขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงมาเลยนะ เหมือนจะอยู่ในกรอบนะครับตรงนี้นะพอชนเป๊ะเลยแล้วก็ลงมาก่อน แล้วก็พยายามกลับมาย่ำที่เส้นลบ 161.8 ที่ราคา83 บาท 25 อีกครั้งเนี่ยพยายามย่ำอยู่ พอย่ำไม่ผ่านนะครับที่ราคา83 บาท 25 เนี่ยตรงเส้นระยะเขาก็หลุดลงมา test แถวๆเส้นลบ200นะครับ เนี่ยแล้วก็เอาไม่อยู่อีกนะครับก็หลุดลงมาแล้วก็พยายามกลับขึ้นไป test นะครับกลับขึ้นไป test เส้นใหม่ทีเนี้ย ราคาโซนปัจจุบันเนี่ย เขาอยู่ใต้เส้นลบ200นะครับใต้เส้นลบ200ที่ราคา65 บาท 25 สตางค์นะครับณปัจจุบันนะ ซึ่งอยู่ระหว่างกลางพอดีนะครับระหว่างเส้นลบ200กับเส้นลบ 261.8 ที่ราคา55 บาท 50 สตางค์อยู่ระหว่างกลางพอดีทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคา65 บาท 25 สตางค์ณปัจจุบันเนี่ย ราคาตรงนี้ถูกแพงยังไงนะไปดูเรื่องของงบการเงินกันดีกว่าครับ มาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันเลย หลายๆท่านผมว่ารู้จักเป็นอย่างดีนะครับก็คือคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยนะครับเขาประกอบธุรกิจนะ โดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นซึ่งมีการลงทุนหลักนะครับในบริษัทย่อยที่ประกอบธุรกิจ ผลิตทำการตลาดจำหน่ายและ บริหารจัดการ การจัดจำหน่ายเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับและเครื่องดื่มอื่นๆอย่างครบวงจรประมาณนี้นะครับ ไปดูเรื่องของหัวใจหลักกันเลยนะครับเรื่องของงบการเงินนะ สำหรับ CBG นะครับไตรมาส1เนี่ยทับ67นะครับ สินทรัพย์รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 6,600 ล้าน ถ้าดูจาก หนี้สินตรงนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะ หนี้สินตรงนี้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์รวมตรงนี้นะครับผมมองบวกนะ ถือว่าหนี้สินเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยค่อนข้างที่จะน้อย ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ 12,000 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับเพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะตรงนี้นะครับผมมองว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ รายได้รวมครับไตรมาส 1/67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,900 ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมตรงนี้เนี่ยก็คือปี 66 เนี่ย เขาตกลงมาจากปี 65 เล็กน้อยนะครับ กำไรสุทธิครับไตรมาส 1 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 628 ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ อยู่ที่ประมาณ 65,000 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมมองว่าราคาตรงนี้นะครับค่อนข้างที่ จะแพงนะเพราะว่ามูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 ล้านนะแต่ถ้าเราซื้อเนี่ยตอนนี้ต้องจ่ายประมาณ 65,000 ล้านนะครับผมมองว่า ราคาค่อนข้างที่จะแพงครับแล้วก็ แน่นอนแหละเป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กแน่นอนนะมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณ12บาท14สตางค์นะครับแต่เราจ่ายตอนนี้65บาท25สตางค์ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ อัตราส่วนเงินปันผลนะครับ อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนตรงนี้นะ ผมมองว่าถือว่าค่อนข้างที่จะ จ่ายปันผลได้ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะเฉลี่ยออกมาประมาณ 1.7 นะครับ 1.7% นะผมลองเฉลี่ยมาดูประมาณ 1.7% ผมก็มองว่า ค่อนข้างที่จะจ่ายปันผลน้อยหน่อยถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูในส่วนของเรื่องสิทธิประโยชน์กันนิดนึงนะครับ สำหรับ CBG นะครับเขาก็จ่ายปันผลนะปีละ2ครั้งนะครับ ถ้าดูจากปี 66 นะครับ ปี 66 ดูจากปี 65 ก่อนก็ได้นะครับสำหรับปี 65 เนี่ย เขาจ่ายต้นปีนะครับกับช่วงปลายปีนะ ก็อยู่ที่ประมาณบาท75สตางค์นะครับ แล้วก็ปี 66 นะครับจ่ายอยู่ที่ประมาณบาท15นะครับตรงนี้นะ ข้อมูลตรงนี้นะครับของ ต้นปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ50สตางค์นะครับ ผมมองว่าเขาจ่ายลดลงนะปี 65 ที่ประมาณบาท50นะรวมกันนะครับทั้งต้นปีปลายปีเนี่ยประมาณบาท ปี 65 เนี่ยบาท75นะครับ รวมกันเนาะแล้วก็ปี 66 เนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท15นะครับ แล้วก็ปี 67 ช่วงต้นปีนะครับตรงนี้นะที่แสดงอยู่ตรงนี้ประมาณ50ตังค์ ไปดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28% นะถ้าดูจาก หน้าเว็บตอนนี้นะผมมองว่า มีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยละ แต่เมื่อเช็คไปในสตรีมมิ่งนะครับ ข้อมูลจากสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 24.45% ผมมองว่ารายย่อยก็อยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถ้าดูจากหน้าเว็บก็น้อยแล้วนะไปดูข้อมูลในสตรีมมิ่งก็น้อยลงไปอีกนะครับ แล้วก็รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ 25% นะตรงนี้ ไปดูเรื่องของ ข้อมูล fact sheet กันนิดนึงครับเรื่องของงบกระแสเงินสด นะครับ สำหรับงบกระแสเงินสดนะครับผมโฟกัสเรื่องของเงินสดสุทธินะครับจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย ตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับมีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรื่องของ อัตราส่วนหนี้สินเนี่ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.5 เท่าเอง นะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะน้อย ทีนี้ครับจากกราฟนะครับแล้วก็ งบการเงินเนี่ยผมมองว่าราคาโซนนี้ นะครับ ราคาโซนนี้ยังคงเป็นราคาที่ ยังคงแพงอยู่นะเพราะว่าลองเทียบจาก จุดที่1ก็คือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดตรงนี้ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยจุดที่1นะครับผมมองว่ายังแพงอยู่นะเพราะว่า มูลค่าเนี่ยประมาณ 12,000 ล้านนะแต่ว่าต้องจ่ายซื้อตอนนี้ที่ประมาณ 65,000 ล้านเนี่ยอันนี้จุดที่1นะครับ ที่ผมลองประเมินแล้วก็จุดที่2ถ้าดูจากมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่12 บาทนะแต่ว่าเราซื้อตอนนี้ที่65 บาทนะครับ ผมยังคงมองว่าแพงนะครับทีนี้ในส่วนของสายสะสมเนี่ยในความคิดของผมนะ ผมอาจจะต้อง ชะลอไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของสายสะสมเนี่ย สำหรับในส่วนของสายเทคนิคนะครับ ผมมองว่า ราคาที่ น่าจะมารอรับได้นะครับ น่าจะมารอรับได้นะครับหรือเข้าไป สำหรับสายเทคนิคเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเส้นนัยะตรงลบ 261.8 นะครับที่ราคา 55 บาท 50 สตางค์ตรงนี้แถวๆนี้ นะครับ ผมมองว่ามีโอกาสนะครับผมมองว่ามีโอกาสเพราะตอนนี้ ราคาเนี่ยบอกตรงว่าอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างเส้นนัยะลบ200ที่ราคา 72 บาท 75 กับเส้นนัยะ ลบ 261.8 ที่ราคา 55 บาท 50 ณตอนนี้ควรที่จะมารอแถวๆนี้นะครับที่ราคา 55 บาท 50 สตางค์ นะครับเป็นแนวรับที่สวยนะครับเป็นแนวรับที่สวยหรือถ้าเกิดว่าเขานะครับกลับไปนะครับแล้วไปยืนแถวๆลบ200ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสเช่นกันครับที่เขาจะ ไปเทสแถวๆเส้นลบ 160.8 ที่ราคา 83 บาท 25 แต่ตอนนี้ นะครับ คงจะต้องเฝ้ารอดูอีกนิดนึงครับว่าเขาจะเลือกทางไหนนะครับถ้าเขาเลือกลงนะครับก็เรามารอแถวๆนี้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเขากลับขึ้นไปยืนได้นะครับ เขาอาจจะแลบไปเสร็จแล้วเขาก็อาจจะย่อลงมานิดนึงนะครับแถวๆเส้นผมมองว่าจุดนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ต้องให้เขาเลือกทางก่อนนะครับว่าเขาจะเอาทางไหนนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CBG นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยมีหุ้นก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะดูข้อมูลนะครับแล้วก็นำมาทำเป็นการบ้านให้ ในส่วนของการวิเคราะห์ครับเช่นเดิมนะหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนผมต้องกราบขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็นิดนึงครับฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจ สำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ด้วยครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ